ลักษณะเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตของแบงก์ออมสินเนี่ย เป็นลักษณะพิเศษนะครับไม่ใช่เป็นประกันชีวิตอย่างเดียวนะครับจะเป็นเงินฝากเพราะฉะนั้นจะรับประกันค้ำประกันเงินฝากนะครับทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ท่านยังได้รับการประกันชีวิตด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านซื้อ ออมสินนะครับเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ 6/2 ตอนนี้เนี่ย ท่านฝาก2ปีนะครับท่านได้รับการคุ้มครอง6ปีนะครับ มูลค่าการคุ้มครองก็จะเพิ่มเป็นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึง 300% ของวงเงินที่ท่านซื้อนะครับคราวนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยผลตอบแทนที่ท่านได้เนี่ย ท่านได้ผลตอบแทนสูงถึง 4.13% นะครับซึ่งเป็นผลตอบแทนที่สูงนะครับเพราะว่าผลตอบแทนของอันนี้เนี่ยท่านไม่ต้องเสียภาษีนะครับ ท่านได้รับการยกเว้นภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านคิดกลับไปเป็นว่าท่านจะเป็นเงินฝากประจำเนี่ยท่านได้สูงถึง 4.7% นะครับซึ่งเป็นอัตราที่ให้ผลตอบแทนถือว่าเป็นอัตราสูงสุด ที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งทางด้านเงินฝากและทางด้านการทำประกันชีวิตครับ ประกันชีวิตของธนาคารเนี่ย เนื่องจากว่าพรบของธนาคารออมสินเนี่ยมีการจัดตั้งมานะครับตั้ง 98 ปีแล้วนะครับแล้วสำหรับประกันชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นลักษณะพิเศษ ก็คือว่าเป็นเงินฝากนะครับภาษาสมัยก่อนเลยจะเรียกว่าเงินฝากสงเคราะห์ชีวิต และครอบครัวนะครับเพราะว่ามุ่งเน้นเป็นการฝากเงินแล้วก็มีการคุ้มครองชีวิต นอกเหนือจากชีวิตตัวเอง ยังคุ้มครองครอบครัวอีกนะครับสำหรับบางประเภทนะครับคราวนี้เนี่ยสำหรับเงินฝากประเภทนี้นะฮะเป็นลักษณะที่เป็นเงินฝากนะครับคุ้มครองเงินต้นได้รับผลตอบแทนแล้วก็ยังได้รับการประกันชีวิตไปด้วยนะครับลักษณะเป็นลักษณะพิเศษเลยแล้วก็ผลตอบแทนที่ธนาคารออมสินให้เนี่ยจะเป็นผลตอบแทนที่ท่านได้รับคุ้มค่าเลยครับผมรับประกันได้ว่าได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าและก็สูงมาก นะครับ